กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม DEVilRIPTIDE อยู่กับเกม Call of Duty นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว skin เอ เค นะครับผม สี่เจ็ด ใช่ป่ะ เอ เค สี่เจ็ด มาดูซิว่าของแต่งมีอะไรบ้างนะครับผม ผมแต่ง ผมยังไม่ได้แต่งไว้นะครับ วันนี้ผมตั้งค่าเป็นอันนี้แทนนะครับผม คล่องตัว แมกกาซีน แล้วก็กิฟหลัง ระยะเล็งยิง ในตัวตู่แน่นอน ไอ้นี้ดีกว่า เออ ใช้เจาะทะลวงก็ได้นะครับผม หรือจะกิฟเลเซอร์ก็ได้นะครับ แต่ผมเป็นอันนี้แทนดีกว่า กิฟเลเซอร์ สี่สิบนัด ก็น่าจะพอเหมาะ มาดูเอฟเฟกต์ดีกว่านะครับผม
Training mode.
โอ้ เอฟเฟกต์สวยนะครับผม ถึงผมจะมารีวิวช้านิดหน่อย นิดหน่อยไม่หน่อยละเยอะเลยล่ะ เออ เนี่ย มันก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าอีโมดนี่นะครับผม เออถ้ามีไว้ในครอบครองมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ดีมากๆ ขออีกที ขออีกที อีกทีหนึ่ง เออ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไปเลย ไปลุยกันเลยดีกว่า โอ้โห ด่านเรือซะด้วย
Changing mag. Cover me.
อ้าว เดี๋ยว ไหนเป็นเงี้ย ตัดไปเจอตอนใหม่เลยนะครับผม ก็มาถึงแล้วนะครับผม โอ้ย มาแก้หน่อยดิ อะไรก็ไม่รู้ผมงงไปหมดแล้ว มีระยะ บิ๊กไทม์อะไรก็ไม่รู้ โหด ไปกันเลยดีกว่า
Front line.
ฮะ
Targets in sight.
เอ เค เอ เค เป็นอะไร ได้แล้วหนึ่ง โอ้โห
Lost the lead.
Enemy.
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
โอ้โห เอางี้เลยเหรอครับท่าน
Lost the lead.
อยู่ไหนวะ
Hostile hunter-killer drone inbound. Destroy enemy's hunter-killer.
ฮะ
Heads up. Enemy U A V spotted. We've taken the lead.
โอ้ เชี่ยอะไรเนี่ย
We tied for the lead. Friendly hunter-killer drone deployed. U A V online. We've taken the lead. Hunter-killer drone deployed.
เอ้ย ไม่ยอมเว้ย เอาเว้ย
They're hurting. Keep fighting.
เอฟเฟกต์ก็สวยนะครับผม
Our sentry gun has been destroyed.
อ้าว แล้วทำไมต้องเป็นกู งงเลยฮะ โอ้โห จริงเลยนะ
We've taken the lead.
เอาจริงแล้วนะ อ้าเฮียไม่น่าเลยครับ อ้าว โอ้ได้ครับ
We've taken the lead.
นั่น เลย
U A V online.
แล้วทำไมยิงไม่โดน
Friendly hunter-killer drone deployed.
ไม่ เข้าใจ ปลาอะไร ปลาอะไรของท่าน
Hunter-killer drone deployed. Predator missile inbound.
โอ้โห
We've taken the lead. Friendly napalm deployed.
ไม่ให้เว้ย ไปตาต่อไปกันดีกว่าครับผม มา เดี๋ยวอะไรนะ ลุยต่อมาตาสุดท้ายนะครับผม อืม มานี่
Frontline.
อาจงคงเคร่งคงเคงอบชายาจะมาจะมาวะพาวะชายาวะ วะยาวะยา
เจ้าหนีมาเจ้าหนีมา
วะวะจอย ยวายา
เจ้าหนีมาเจ้าหนีมา
ชาเดี๋ยวจะจะปชายา ยิงอะไรไม่รู้อ่ะ
เจ้าหนีมาเจ้าหนีมาเจ้าหนีมา
เจ้านี่มาเมมดิ
Oh shit.
Jawa Jawa
We lost the lead.
ชาวดิมา
เฮ้ยปุย
Enemy contact.
เฮ้ยกูต้อง เฮ้ยกูต้องเอ็นเอ็นเงิน
สวยสวย
你好你好
สวัสดีค่ะ
Enemy in sight.
ตาเต็ม
เธอตีเกิดดีได้เปล่า เธอ ตีเกิดดีได้เปล่า
We've taken the lead.
เอาเม็กหมดตาย
สวัสดีเธอ ฉันแนวมาเลย
โดนลัด
มันมันจะจริง อืม อืม
Changing mag. Cover me.
ว้า
เอา ไม่น่าลงมาเลย
เอ้ย
We lost the lead.
อืม อืม
Enemy contact.
We tied for the lead.
หัวแตกไปดีจาน
你好你好你好你 好
U A V online.
Yeah, find shit.
Indonesia.
We've taken the lead. Keep on them. Winning this one.
Target down.
Let me down.
Oke.
Enemy in sight.
<laughs> Um, I.
อ๋อไม่ได้เลยโอ้ยไม่ได้เลยเอามาดิแคมป์อยู่นี่แหละ ได้แล้วหนึ่ง
Drone ready for deployment.
Yun yan.
เฮ้ยเจ้าหนีมาแล้ว
Heads up, team.
What เช่าล่ะ
Enemy U A V spotted. We've taken the lead.
ชอบ อ่ะชอบอ่ะ
U A V online.
Hmm.
ดีแค่ นะ
Hunter killer drone deployed.
พูดเหี้ยพูดอะไรไม่รู้
Siap.
ไอ้นี่ เช้าดีมาอย่างเดียวเลยโดนเล่นแล้ว
Enemy in sight.
Okey.
ไอ้ดูจุ๋ยมี่จะบอกอะไรจะหาจะมั้ง
Friendly Predator missile inbound.
Hmm.
ยิงสิ
G G guys.
La
เจ้าหนีมา
We've taken the lead. Objective almost complete.
Para bapak nih mah.
Keep it up.
Hmm.
So easy, so easy.
Enemy in sight.
Finish na lang. Napatay
Iya babi.
napatay.
พูดอะไรไม่รู้
Ay puki.
รู้ว่าไงเจ้า
Wow.
Wala ng punish.
รู้ไงเขาว่าเช่าหนีมา
Sige na, tig-ang sa tig-ang.
ก็จบไปแล้วนะครับคลิปคลิปนี้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโดยคลิปที่แบบไม่ค่อยตัดต่อเนาะลงสดแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
Mission accomplished. Good work.
บ๊ายบายสกินสวยดีนะเนี่ยไปละ